สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมเครื่องนับรถเข้าและออกแบบทางเดียว สอง ฝั่งอัตโนมัติควบคุมด้วย Arduino Uno พร้อมระบบแสดงผลและในส่วนของตัวระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดในการตรวจจับทิศทางการวิ่งของรถครับ ซึ่งสำหรับตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะก็จะเป็นส่วนของตัวทางเข้าทางที่ หนึ่ง และส่วนที่ สอง ก็จะเป็นทางเข้าและทางออกส่วนที่ สอง นั่นเองครับ โดยในแต่ละส่วนนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของตัวระบบควบคุม Arduino Uno ในการควบคุมหลักนั่นเองครับ โดยจะทำการ interface กับตัวหน้าจอ LED เจ็ด segment ครับ แต่เนื่องจากว่าตัวหน้าจอของทั้ง สอง ฝั่งเครื่องทั้ง สอง เครื่องนั้นค่อนข้างแตกต่างกัน เพราะว่าในส่วนของตัวเครื่องของทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนั้นครับ จอ LED เจ็ด segment หมดนะครับ ฉะนั้นเราจะใช้ในส่วนของตัวจอ LED แบบนะครับ LED Dotmatrix ซึ่งก็จะมีฟอนต์หรือว่าตัวเลขที่ขนาดใหญ่กว่า แต่ว่าหลักการทำงานนั้นก็คล้ายๆกันหรือว่าเหมือนกันนั่นเองครับ โดยในแต่ละส่วนนั้นก็จะมีในส่วนของตัวเซนเซอร์อินฟราเรดเพื่อทำหน้าที่ในการตรวจจับนะครับการนับรถโดยการตรวจจับ direction ของรถที่วิ่งผ่านนั่นเองครับ โดยเราจะใช้ในส่วนของตัว infrared proximity sensor นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวอินฟราเรดตัวนี้เราสามารถที่จะทำการปรับค่าความไวได้โดยใช้ไขควงครับในการหมุนนะครับในส่วนของตัว วี อาร์ หรือว่า volume ที่อยู่ด้านตูดของตัวเซนเซอร์นั่นเอง เพื่อทำหน้าที่ในการปรับความไว เพราะว่าในส่วนของการติดตั้งตัวเซนเซอร์เนี่ยบางครั้งผู้ใช้งานอาจจะต้องมีการติดตั้งนะครับให้ตัวเซนเซอร์นั้นห่างจากรถนะครับพอสมควรนะครับไม่เกิน แปดสิบเซนติเมตรนั่นเอง ฉะนั้นตัวเซนเซอร์จึงสามารถที่จะทำการตรวจจับได้ และสำหรับสีรถก็แนะนำให้เป็นสีสว่างครับเป็นแวววาวก็สามารถจะทำการสะท้อนรังสีอินฟราเรดได้ดีนั่นเองครับในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผลนะครับก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกันบนและล่างครับบนก็จะเป็นทางเข้าล่างก็จะเป็นทางออกครับก็จะมีในส่วนของตัวสวิตช์กดติดปล่อยดับ หนึ่ง ตัวนะครับในการกดเคลียร์ค่านะครับถึงแม้ว่าจะนับขึ้นนับลงแล้วนะครับถ้าเกิดเรากดสวิตช์ตรงนี้นะครับค่าก็จะถูกเคลียร์เป็นศูนย์นั่นเองนะครับทั้ง สอง เครื่องสำหรับนะครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอ LED แบบ เจ็ด segment นะครับซึ่งก็จะมีการแสดงผลทั้งหมด แปด หลักเท่ากัน โดยแบ่งเป็น สี่ หลักบนก็จะเป็นทางเข้า สี่ หลักล่างก็จะเป็นทางออกนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นจอ LED ตัวนี้ก็สามารถที่จะนะครับมองเห็นได้อย่างชัดเจนถึงแม้ว่าจะมีแสงพระอาทิตย์เข้ามาบดบังนะครับ เพราะว่าเป็น LED แบบนะครับสว่างสูงนั่นเองครับ และสำหรับนะฮะในส่วนของตัว power supply เนี่ยในที่นี้นะครับ เนื่องจากว่าจอ LED เจ็ด segment เนี่ยค่อนข้างที่จะกินกระแสค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีที่สุดเรานะครับจะแนะนำให้ใช้ในส่วนของตัวที่ชาร์จ power bank หรือที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนนะครับที่มีขั้ว output ออกมาเป็น USB ครับ เราสามารถที่จะทำการเสียบขั้ว USB นั้นเข้าสู่นะครับ Type A ของตัวข้างกล่องของตัวระบบควบคุมได้เลย แรงดันตรงนี้นะครับก็จะเป็นแรงดันขนาด ห้า โวลต์ครับก็จะถูกจ่ายให้กับตัว Arduino Uno ซึ่งเป็นระบบควบคุมหลักภายในนั่นเองครับ ภายในก็จะมีในส่วนตัวเฟิร์มแวร์ในการนะครับ interface กับตัวเซนเซอร์นะครับ Infrared Proximity เพื่อทำหน้าที่ในการตรวจจับรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมานั่นเองครับ ก็จะทำหน้าที่ในการนับ โดยเราจะสามารถกำหนด direction ได้ว่าจะเป็นนับเข้าหรือนับออกนะครับหรือคือรถเข้าหรือรถออกโดยการตรวจจับนะครับ direction ของตัวเซนเซอร์นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าวัตถุหรือว่ารถที่ผ่านเซนเซอร์นั้นมีขนาดนะครับที่เล็กกว่านะครับความกว้างนะครับของตัวเซนเซอร์ที่เราจัดวางตรงนี้นะครับก็จะไม่นับ อย่างเช่นนะครับถ้าสมมติว่าเราต้องการตรวจจับรถยนต์นะครับหรือว่ารถบรรทุกที่มี ขนาดนะครับความยาวของตัวรถมากกว่านะครับระยะของเซ็นเซอร์ที่เราเราติดตั้งเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ก็จะทำการตรวจจับได้และทำการส่งข้อมูลไปยังตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ข้างในก็จะทำการนับขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนเดินผ่านหรือเป็นมอเตอร์ไซค์ซึ่งมีค่าความยาวนะครับของตัวรถหรือว่าของตัวคนเนี่ยน้อยกว่านะครับระยะห่างของตัวเซ็นเซอร์ที่เราติดตั้งไว้ก็จะไม่เกิดการนับนั่นเอง ซึ่งก็จะมีข้อดีคือสามารถที่ทำการเคสนะครับหรือว่ากำหนดให้ตัวเซ็นเซอร์นั้นนับเฉพาะในส่วนของค่าความยาวของตัวรถที่มากกว่าการติดตั้งระยะห่างระหว่างเซ็นเซอร์ได้นั่นเองก็จะทำให้ผลการนับนั้นค่อนข้างแม่นยำและสามารถที่จะทำการตรวจสอบได้นั่นเอง ซึ่งระบบการทำงานทั้งสองเครื่องตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับทั้งของเครื่องตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนสาย Data Link นะครับตรงส่วนนี้ซึ่งก็จะเป็น ดี บี เก้า ไอ สองพันสอง ครับโดยผู้ใช้งานสามารถที่จะนำสัญญาณตรงส่วนนี้นะไป trig หน้าจอภายนอกได้อีกด้วย หรือทำการต่อทั้งสองเครื่องเข้ากันนะครับเพื่อทำให้ทำหน้าที่ในการ synchronous เพื่อให้นะครับจำนวนนับเข้าและนับออกทั้งสองฝั่งนั้นเท่ากันนั่นเอง หรือว่าถ้าเกิดทางผู้ใช้งานนั้นไม่จำเป็นนะครับหรือว่าไม่ต้องการให้ทำการ synchronous เนี่ยก็สามารถที่จะไม่จำเป็นต้องต่อสาย Data Link ตรงส่วนนี้ก็ได้ ฉะนั้นทั้งสองเครื่องเนี่ยมันก็จะทำการนับอย่างอิสระต่อกันนั่นเอง ฉะนั้นพอผลรวมของการเข้าออกในแต่ละฝั่งทั้งสองฝั่งของตัวลานจอดรถเนี่ยนะครับเราก็สองนำสองจำนวนนี้มาบวกกันก็ได้ หรือนะครับถ้าเกิดเราไม่ต้องการบวกก็ทำการต่อสาย Data Link ตรงส่วนนี้นะครับ ฉะนั้นค่ามันจะถูกอัปเดตในแต่ละเครื่องตลอดเวลา ฉะนั้นค่ามันก็จะเท่ากันนั่นเอง โดยที่ทางผู้ใช้งานนั้นไม่จำเป็นต้องนำมาบวกในภายหลังนั่นเองนะครับ และสำหรับการทำงานนะครับ ในที่นี้เราจะทำการเตรียมในส่วนของตัวสาย power supply ไว้เรียบร้อยแล้วก็จะใช้ในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน ยู เอส บี กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์นะครับ เสียบไว้แล้วทั้งสองเครื่องนั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะทำการเปิดเครื่องนั่นเองครับสำหรับนะครับตัว แอล อี ดี เซเว่น segment อ่า เซเว่น LED Dotmatrix ตัวนี้นะครับมันจะทำการ test ก่อนก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าติดครบเป็นแสดงว่าเครื่องทำงานจำนวนเริ่มต้นคือ ศูนย์ นะครับ และในส่วนของตัวนะครับ เซเว่น LED เซเว่น segment ของอีกเครื่องหนึ่งซึ่งเราจะทำการติดตั้งอีกฝั่งหนึ่งของทางเข้าเนี่ยก็จะขึ้น ศูนย์ ศูนย์ นั่นแสดงว่ายังไม่มีจำนวนนะครับในการนับนั่นเอง ฉะนั้นเดี๋ยวเราผมทำการทดสอบโดยใช้เครื่อง LED Dotmatrix ตัวนี้ก่อนสำหรับการทดสอบครับผมจะใช้กล่องที่มีความยาวสังเกตครับผมจะทำการวางเซ็นเซอร์นะครับให้มีระยะห่างนะครับน้อยกว่าค่าความยาวของตัวรถหรือวัตถุที่นำมานับนั่นเองครับผมจะลองนะครับนำเซ็นเซอร์วัตถุนะครับไหลผ่านเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับหนึ่งนะครับสองอ่านับเป็นหนึ่งและตัวเครื่องตรงนี้เห็นไหมครับก็จะนับหนึ่งด้วยนะครับอ่าลองดูครับสองครับอันนี้คือทางเข้านะครับอันนี้คือทางเข้าครับอ่าลองตรงนี้บ้างนะครับอ่าเห็นไหมครับจำนวนมันก็จะทำการ synchronous กัน อันนี้ก็จะกลายเป็นสามทั้งสองฝั่ง หรือถ้าเกิดไม่ต้องการให้ synchronous ก็ถอดสาย Data Link ออกเครื่องก็จะนับแบบ Stand alone อิสระต่อกันนั่นเองครับอ่าลองทางออกบ้างนะครับอ่าหนึ่งครับตัวนี้ก็มาหนึ่งครับอ่าลองตัวนี้บ้างครับอ่าสองครับลองอีกครั้งนะครับ อ่าสามครับ ฉะนั้นเครื่องตัวนี้ก็จะทำการอัปโหลดข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งผ่านสาย Data Link อาร์ เอส สองสอง ของเราก็จะเป็น สาม เข้า สาม ออก สาม เท่ากัน เข้า สาม ออก สาม เท่ากัน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับวัตถุที่มีความยาวนะครับ สั้นกว่าระยะการวางของเซ็นเซอร์ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่เกิดการตอบสนองก็คือไม่นับนั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถที่จะกำหนดค่าระยะห่างของตัวเซ็นเซอร์ให้นับนะครับรถในแต่ละชนิดได้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถบรรทุกนะฮะหรือถ้าเกิดคนเดินเข้าออกก็ไม่นับ ก็สามารถที่ทำการกำหนดได้การตั้งในส่วนของระยะห่างของเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับอลองดูครับอ่านะครับลองอีกครั้งครับ อ่าฉะนั้นนะครับที่เครื่องตัวนี้ก็จะถูกอัปโหลดข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาตอนนี้ก็คือเข้า ห้า ออกสามอ่าฝั่งนี้ก็เข้า ห้า ออก สาม ลองฝั่งนี้ดูบ้างครับออกนะครับอ่าเอาใหม่ครับ ไม่โดนนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่านะครับ เข้า หก ออก ห้า แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เข้า หก ออก ห้า แล้วนะครับอ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับอ่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดนะครับ reset ตรงนี้นะครับ ค่าที่นับได้เมื่อสักครู่นี้ก็จะกลายเป็นศูนย์นั้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นศูนย์ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นการ reset แล้วก็ทำการเริ่มนับใหม่ในแต่ละวันนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าทางผู้ใช้งานไม่ต้องการให้นะครับทำการทั้งสองเครื่องใน sync กันก็สามารถถอดสาย Data Link หรือจะเอาส่วนของ Data Link ตัวนี้ไปขึ้นหน้าจอใหญ่อีกแบบหนึ่งก็ได้ ซึ่ง format ก็จะเป็นแบบ อาร์ เอส สองสอง นั่นเอง ฉะนั้นที่หน้าจอตัวรับของนะครับทางผู้ใช้งานที่จะนำไปขึ้นจอใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบ อาร์ เอส สองสอง ด้วยเช่นกันนั่นเอง เพราะว่าตรงส่วนนี้เราก็ทำการเตรียมในส่วนของตัววงจรนะครับ แปลง logic จากนะครับไฟ ที ที แอล นะครับเป็น ไอ สองสอง ไว้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นผู้ใช้งานก็ทำการครับเตรียมหน้าจอให้มี format แบบ ไอ สองสอง ก็สามารถที่จะทำการ interface ตรงส่วนนี้ได้นั่นเองครับครับผมนี่ก็คือในส่วนของการทดสอบนะครับ เครื่องนับรถเข้าออกแบบ สอง ฝั่งเข้าและออกทางเดียวนะครับ โดยใช้เซ็นเซอร์ Infrared Proximity ควบคุมด้วยระบบ Arduino Uno ร่วมกับหน้าจอ แอล อี ดี เซเว่น Segment และหน้าจอ แอล อี ดี Dotmatrix นั่นเอง ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับก็สามารถนับได้เข้าออกอย่างละ สี่ หลักนั่นเองนะครับ ส่วนของตัว แอล อี ดี Dotmatrix ก็เป็นหลักที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขาออกนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับตัวเครื่องตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปติดตั้งณลานจอดรถก็ได้เครื่องนับคนเข้าออกห้องสมุดก็ได้นะครับ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ได้หลายแบบนั่นเองขึ้นอยู่กับว่านะครับระบบการใช้งานจะเป็นแบบไหนนั่นเองครับสารพัดประโยชน์นั่นเองครับผมขอจบการนำเสนอนะครับเครื่องนับรถเข้าออกแบบ สอง ฝั่งนะครับเข้าออกทางเดียวควบคุมด้วย Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ